สงสารจริงๆเลยนะพ่อกับแม่โดนฆ่าตายแต่ว่าฉันน่ะคงรับเลี้ยงนายไม่ได้เดี๋ยวฉันจะทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วกันนะแฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยฉันอุตส่าห์ฆ่าพ่อกับแม่แกแล้วทำไมแกถึงฆ่ายากชะมัดจังเลยเนี่ยฮะเฮ้ย
และนี่ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์ดูเหมือนว่าพ่อกับแม่ของเขาจะโดนสังหารโดยผู้ชายคนนี้
มีคนมาก่อนงั้นเหรอเฮ้ยหลบดีกว่า
ดูเหมือนว่าแฮร์รี่นั้นไม่มีญาติที่ไหนเลยแฮกริดจึงได้นำเด็กมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านของป้ารูซี่ เอ๋
เฮ้ยนั่นเด็กนี่นะ
อย่าบอกนะว่ามาทิ้งที่หน้าบ้านฉันจะให้ฉันเลี้ยงน่ะน้องสาวฉันนี่มันยังไงกันนะ
น้องสาวของคุณเป็นพ่อมดแม่มดหรือเปล่าเนี่ยฮะเราต้องรับเลี้ยงเด็กคนนี้จริงๆเหรอเนี่ยที่รัก
เฮ้ยมันก็เป็นญาติของฉันนะเหลือคนสุดท้ายฉันก็ต้องเลี้ยงดูเอานั่นแหละเอาไปเถอะพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเลี้ยงให้มันเป็นคนรับใช้เราก็ได้นะฉันไม่สนใจหรอก
ขนาดนี้แล้วก็ต้องรับเลี้ยงแหละที่รักเฮ้ยดูสิชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์งั้นเหรอโธ่งั้นถ้ามันโตขึ้นก็แค่บอกว่าพ่อกับแม่มันตายโดยรถชนแล้วกันนะ
และในที่สุดครอบครัวของป้าลูซี่เองก็ได้เลี้ยงเขาจนเติบโตและเขาก็มีชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งพอตเตอร์นั้นเป็นเด็กที่น่าสงสารมากๆพอทำความสะอาดตรงนี้เสร็จแล้วผมก็ต้องไปทำความสะอาดที่อื่นวันนี้วันเกิดของดัดลี่ด้วยสินะอยากกินจังเลยอะยังไม่เคยได้กินเค้กเลยนั่นเนี่ย
โอ้ดัดลี่ลูกพ่อโตเป็นหนุ่มแล้วนะวันนี้วันเกิดเดี๋ยวพ่อไปเอาเค้กก่อน
พ่อขอบคุณครับพ่อเร็วๆนะหิวมากเลย
เดี๋ยวแม่มีของขวัญวันเกิดให้ลูกด้วยนะพี่ไปตามเอาเค้กมาสิเจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แอบกินเค้กงั้นเหรอฮะ
ขอโทษครับ
แกนี่มันเกิดมาทำไมนะเข้าไปในห้องใต้ดินเลยไปน้อยบังอาจมากินเค้กลูกชายฉันมันไม่ใช่วันเกิดแกสักหน่อยโธ่ไอ้คนไม่มีพ่อไม่มีแม่ไป
โดยปกติแล้วแฮร์รี่นั้นโดนกลั่นแกล้งตลอดจากครอบครัวนี้แต่ก็ต้องอดทนไว้เพราะว่าเขาไม่มีที่ไปเขาจะต้องรอจนกว่าอายุครบ12 ปี
อยากเจอพ่อแม่จัง
และในวันเกิดของดัดลี่พ่อกับแม่หรือป้าลูซี่นั้นได้พาเขาไปเที่ยวเอาล่ะเจ้าพอตเตอร์ห้ามทำอะไรพังนะเข้าใจไหมดัดลี่เดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวฝั่งนั้นกันนะ
ครับแม่ครับเจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์อย่าทำตัวประหลาดนักล่ะ
แน่นอนว่าเขานั้นมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถคุยกับสัตว์ต่างๆได้
แฮร์รี่
นายเองเหรอเฮ้เป็นอะไรนั่นน่ะ
คิดถึงบ้าน
นายเองก็ไม่มีพ่อแม่สินะสวัสดีนะ
ช่วยฉันด้วย
นายก็อยู่ที่แคบๆเหมือนฉันเลยนะฉันก็มีบ้านอยู่แต่ว่าอยู่ใต้หลังคาน่ะ
จริงเหรอเปิดประตูให้หน่อยสิ
อยากออกมางั้นเหรอ
นี่เจ้าพอตเตอร์นั่นมันคุยกับงูงั้นเหรอเฮ้ยไอเด็กประหลาดฉันเห็นนะแกคุยกับอะไรนั่นนะฮะฉันจะไปบอกพ่อกับแม่นายนะตัวประหลาดชะมัดเลย
ช่วยด้วยงูกัด
ดัดลี่นายโอเคหรือเปล่า
ช่วยด้วยครับงูกัดมันเลยนี่แน่กัดมันเลย
ลูกฉัน
เหรอดัดลี่ลูก
เฮ้ยพอตเตอร์แกทำอะไรลูกของฉันฮะต่อไปนี้แกงดข้าว10 วันเลย
ดูเหมือนว่าชีวิตของพอตเตอร์นั้นทุกข์ทนกับครอบครัวนี้มากๆทำไมพอตเตอร์มันไม่ทำอาหารให้เรามากินสักทีเนี่ยรอขนมปังนานแล้วนะ
หิวข้าว
ไอ้พอตเตอร์นั่นน่ะเมื่อไหร่จะเอากับข้าวมาให้ลูกฉันกินฮะแกชักช้านะแกต้องอดข้าววันนี้เลยนะจะพอตเตอร์
ครับเสร็จแล้วกำลังจะไปครับ
ดูเหมือนว่าป้าลูซี่นั้นไม่ค่อยชอบพอตเตอร์มากๆแถมดัดลี่เองก็คอยแต่กลั่นแกล้งเขา
อยากจะได้ของขวัญวันเกิดเหมือนดัดลี่จังเดือนหน้าก็วันเกิดของผมแล้วผมจะอายุ12แล้ว ไปรษณีย์มาส่งเฮ้ยพอตเตอร์ไปรับไปรษณีย์มาสิจดหมายของใครน่ะ
ครับคุณลุงโอ้ผมจะออกไปรับจดหมายให้คุณลุงนะครับรอแป๊บหนึ่งนะ
ในวันนั้นเองที่แฮร์รี่พอตเตอร์นั้นได้ออกไปรับจดหมายแต่กลับพบว่าเป็นแมวตัวดำตัวหนึ่ง
เอ๊ะแมวส่งจดหมายมาให้งั้นเหรอแต่ว่าในชื่อนี้
เฮ้ยนี่มันชื่อผมนี่นะเฮ้ยมีคนส่งจดหมายมาให้ผมด้วยคุณลุงคุณป้าครับมีคนส่งจดหมายมาด้วยคุณลุงคุณป้าครับมันมาจากที่เรียนฮอกวอตส์ครับ
เอ๊ะ
จดหมายให้แฮร์รี่พอตเตอร์งั้นเหรอ
ไม่มีใครส่งจดหมายให้แกหรอกแกไม่มีญาติที่ไหนเข้าใจไหม
เอาจดหมายมานี่ซะฉันจะฉีกทิ้ง
ไม่ครับจดหมายของผมมันไม่มีอะไรเป็นของแกทั้งนั้นเอามาเดี๋ยวนี้ฉันจะฉีก
นะ คุณลุงครับอย่าทำแบบนี้เลยเถอะ
จิแกคิดอยากจะฝันหวานจะไปที่ไหนฮะแกต้องอยู่ที่นี่เจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ย
ดูเหมือน
ว่าความฝันของเขาก็ได้สลายหายไปไม่ว่าจะกี่จดหมายเขาก็ไม่ได้รับในวันพรุ่งนี้นั้นก็จะเป็นวันเกิดครบรอบ12
และ
ปีของเขาเฮ้ยตื่นมาทำกับข้าวจิพอตเตอร์ทำไมนายไม่ตื่นฮะ
เขา
ขอโทษนะอ้าวพี่งูมาอยู่นี่นี่เองหวัดดีครับ
วันนี้วันเกิดผมผมอยากจะได้ของขวัญครับผมจะขอแล้วนะ
ในระหว่างที่พอตเตอร์นั้นได้อวยพรขอให้ตัวเองได้ของขวัญนั้นอยู่ดีๆแฮกริดก็โผล่มา
ฮะ
สวัสดีแฮร์รี่พอตเตอร์ครบรอบ12 ปีแล้วนะไอ้พวกพ่อมดแม่มดนี่นะเฮ้ยอย่าไปคบมันนะ
เฮ้ย ดูเหมือนว่าแฮกริดนั้นจะมาต้อนรับเด็กน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นกลับไปยังฮอกวอตส์
แฮร์รี่พอตเตอร์จะอยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นพ่อมด
อะไรนะครับผมเป็นพ่อมดงั้นเหรอไปได้ไงพ่อกับแม่ผมโดนรถชนตายนะคุณลุงคุณป้าบอก
ไม่ใช่หรอกพ่อกับแม่นายโดนฆ่าตายในโรงเรียนฮอกวอตส์ไปกันดีกว่านะ
เอ๊ะจะไปไหนนั่นน่ะอย่าไปนะมันไปแล้วและแล้วพอตเตอร์เองก็ตัดสินใจออกจากบ้านหลังนี้เพียงอายุแค่12
เฮ้ยหยุดอยู่นี้เลย
ปี
ไปกันครับผมพร้อมแล้ว
ในที่สุดแฮร์รี่พอตเตอร์เองก็ได้เดินทางมาที่โรงเรียนฮอกวอตส์เป็นโรงเรียนที่พ่อกับแม่เขานั้นเคยเรียนอยู่แต่โดนฆ่าตาย
เดี๋ยวก่อนครับเราจะไปที่ไหนกันเนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์ยินดีต้อนรับสู่เมืองเวทมนต์นะ
โอ้โห
โอ้ฉันรู้จักพ่อกับแม่เธอด้วยแหละ
เอ๊ะเขารู้จักผมด้วยเหรอ
ที่นี่นายมีชื่อเสียงจะตายไปนายนี่สุดยอดไปเลยนะแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนเด็กๆฆ่าไม่ตายสินะ
ผมคิดว่าพ่อกับแม่ผมโดนรถชนซะอีกอะ
เอาล็อกพ่อกับแม่นายโดนฆ่าตายในเมืองฮอกวอตส์นี่แหละแต่ไม่รู้ว่าใคร
แบบนี้นี่เองผมอยากจะตามหาจังว่าใครฆ่าพ่อแม่ผม
ได้สินายอยากจะตามหาว่าใครฆ่าพ่อแม่นายก็ต้องไปโรงเรียนแห่งนี้เดี๋ยวรอรถมานั่นไงมาแล้ว
ในที่สุดแฮร์รี่พอตเตอร์เองก็มีเป้าหมายใหม่นั่นก็คือการค้นหาคำตอบว่าพ่อกับแม่เขานั้นโดนใครฆ่าตายในโรงเรียนแห่งนั้น
เอาละพอตเตอร์พ่อกับแม่นายทิ้งสิ่งของให้เยอะแยะเลยนะก่อนที่จะตายนั่นน่ะ
พ่อกับแม่ผมทิ้งอะไรให้หรอครับผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองเป็นพ่อมดน่ะ
นี่ไงล่ะของที่พ่อแม่นายฝากไว้ก่อนตายซื้อเวทมนต์แล้วก็ขนมไว้กินตามทางนะส่งนายแค่นี้แล้วก็เปลี่ยนชุดซะ
หนัง ฉัน เอาละโอ้โหเหมาะสมมากๆเลยนะพอตเตอร์
อย่าลืมไม้สินี่ไงล่ะ
นี่มันไม้อะไรครับ
มันคือของพ่อแม่นายนั่นแหละพอตเตอร์
ก่อนตายนั้นพ่อกับแม่ของพอตเตอร์ได้มอบทุกอย่างให้กับเขา
เอาล่ะถึงเวลาบอกลาแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาหาฉันได้นะแฮร์รี่พอตเตอร์กินอันนี้เข้าไปซะแล้วก็ขึ้นรถได้
ลาก่อนครับแฮกริดไว้เจอกันอีกนะ
ดูเหมือนว่าชานชาลานี้นั้นจะไม่ใช่มีแค่พอตเตอร์เพราะว่าเหล่าลูกพ่อมดแม่มดก็กำลังเดินทางไปที่ฮอกวอตส์นั่นก็คือรอนนั่นเองทางปลอดภัยนะลูกรอน
เดิน
ผมไปแล้วนะครับแม่ไว้เจอกันนะ
โชคชะตาทำให้ทั้งสองนั้นได้เจอกันแล้ว
ไปนั่งตรงนั้นดีกว่า
เฮ้ย
เอ้ย นั่นพอตเตอร์หรือเปล่านั่นน่ะฮะ โอ้ฉันได้ยินชื่อเสียงนายมามากพอแล้วนะ สวัสดีฉันรอน รอนวิสลีย์จริงเหรอที่เขาบอกว่านายมีสายฟ้าที่หน้าผากน่ะ ก็จริงนะสิ นายกำลังจะไปฮอกวอตส์เหมือนกันสินะ แน่นอน พวกเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ ฉันรอนอ๋อฉันบอกไปแล้วนี่นาลืมแล้ว
ในที่สุดพวกเขาก็ได้เพื่อนร่วมขบวนเดินทาง และแล้วเฮอร์ไมโอนี่เธอก็ได้ขึ้นรถมาที่นี่เหมือนกัน จะไปนั่งแถวไหนดีนะ อ้าว พวกนายก็จะไปฮอกวอตส์เหมือนกันเหรอ ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณ พวกฉันก็ใส่เสื้อเหมือนเธอก็ต้องไปที่นั่นอยู่แล้วนี่
ขอร้องล่ะ อย่ากวนฉัน นั่นคงเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์สินะโอ๊ะถึงแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะนะ และในที่สุดทั้ง3คนก็เดินทางมาถึงโรงเรียนฮอกวอตส์ซึ่งเป็นโรงเรียนพ่อมดแม่มดสอนวิชาอาคมนั่นเอง
โอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยอะดูดิพอตเตอร์
ฮะนายคงจะตื่นเต้นมากเลยสินะ
ว้าวนี่มันเจ๋งไปเลย
อ๋อนั่นมันพอตเตอร์นี่นะไหนไหนไหนว้าวนี่เหรอพอตเตอร์ที่มีสายฟ้าบนหน้าผากนั่น
โอ้ โอ้สุดยอด
และในโรงเรียนฮอกวอตส์นี้ไม่มีใครไม่รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์
ยอด โอ้พอตเตอร์คนดังนี่นะสุดยอดไปเลยอะ
ยินดีต้อนรับนะแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมนะไม่ได้เจอกันนานเลยฉันเป็นอาจารย์ที่นี่แหละนะทุกคนสวัสดีนะฉันเป็นอาจารย์ดัมเบิลดอร์นั่นแหละพอตเตอร์ฉันได้ยินชื่อเสียงนายมานานแล้วสุดยอด
ครับ พ่อกับแม่ผมเคยเรียนที่นี่ใช่ไหมฮะอาจารย์ดัมเบิลดอร์ครับช่วยบอกทางไปห้องเรียนของผมหน่อยครับ
ดูเหมือนว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นจะต้องการหาคำตอบว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อกับแม่เขา
แฮร์รี่พอตเตอร์พ่อแม่นายโดนฆ่าตายที่โรงเรียนแห่งนี้นายรู้ดีใช่ไหมงั้นพวกเราจะไปหาคำตอบช่วยนายแล้วกันนะว่าใครเป็นคนฆ่า
มากันแล้วสินะฉันคือลอร์ดวอลเดอมอร์เองสวัสดีทุกคนจะสอนวิชาเวทมนต์ให้พวกเธอนะไหนมากันหรือยังนั่นปลายแถวมันเป็นใครน่ะ
ฉัน เอ๊ะ เฮ้ยศาสตราจารย์คนนี้น่ากลัวจังเลยอะ
อ้าวแฮร์รี่พอตเตอร์ในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วนะ
เอ๊ะเฮ้ยเจ็บแผลจังเลยอะ
แฮร์รี่พอตเตอร์นั้นได้เจอกับคนที่สังหารพ่อกับแม่ของเขานั่นก็คือลอร์ดวอลเดอมอร์นั่นเองแฮร์รี่ยินดีที่ได้รู้จักแล้วกันนะที่สุดฉันก็มีวันนี้แกได้ตายคามือฉันแน่เจ้าแฮร์รี่
เอาละ ใน
แน่นอนว่าแฮร์รี่นั้นไม่รู้จักว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อแม่เขา ทุกๆ ครั้งที่เขาอยู่ใกล้ลอร์ดวอลเดอมอร์นั้นเขาเองก็จะมีอาการเจ็บแผลที่หน้าผากนั่นก็คือรูปสายฟ้าฟาด
พวกเราไปกันเถอะท่านลอร์ดนั่นสอนอะไรฉันก็ไม่รู้ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยวิงการเดียมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นายทำผิดเองไม่ใช่หรอมันต้องแบบนี้ต่างหากคอยดูนะวิงการเดียมเลวิโอซา
อะไรนั่นน่ะเอ๊ะเฮ้ยแว่นตาฉันลอยได้แล้วโอ้เฮอร์ไมโอนี่สุดยอดเลยอะเอ๊ะทำไมฉันรู้สึกแปลกๆจังเลยนะหน้าผากของฉันรูปสายฟ้าโอ๊ยเจ็บจังเลยช่วยด้วย
เฮ้ย
แฮร์รี่นายโอเคหรือเปล่าแผลที่หน้าผากของนายมีแสงด้วยแฮร์รี่
วันนี้แหละฉันจะฆ่ามันไอ้แฮร์รี่
โอ้โหดูเหมือนว่าคุณครูของแฮร์รี่นี่น่ากลัวมากๆเลยนะคะฆ่าพ่อแม่ของเขาแล้วก็ยังจะฆ่าลูกอีกแต่ว่ามีใครไม่เคยดูหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าน้องๆอยากดูแล้วเราก็สามารถไปดูเป็น
อีก ถ้า
movie ได้แล้วนะนี้พี่ไอก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายไว้เจอกันอีก
วัน Candy Pinky.